ในส่วนของเกิดเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชาวสวิส
ค่ะ
คนที่สวิสแท้นะเดวิดสวิสเก๊
ค่ะ
นะครับก็เกิดเรื่องราวต่างๆทางสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทย มีความเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ใช่ไหมครับน้องสตางค์
ใช่ ใช่ค่ะก็ทาง
อืม
Facebook นะคะของ Embassy of Switzerland in Thailand นะคะ ก็ได้ไปคอมเมนต์ในโพสต์ค่ะพี่เก่ง ใต้โพสต์นะคะ ก็มีการคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาไทย แปลว่าเราไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง และการประพฤติมิชอบในทุกรูปแบบและทุกสถานการณ์ เราเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเหมาะสมค่ะ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของสถานทูตนะคะ
อืม
ที่มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ค่ะ
สาเหตุที่สถานทูตเขาต้องมาคอมเมนต์ใต้โพสต์เนี่ยเพราะว่ามันมีคณะทัวร์ไทยไง
อืม
ชิงฉาบทัวร์
ไปทัวร์ลงใส่เขา
ไปทัวร์ลงใส่ Facebook ของสถานทูตทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยส่วนมากก็ get out David get out David แล้วก็บอกว่า คุณเนี่ยต้องเกรงใจนะทำอะไรอยู่ที่ไทยเนี่ยต้องตักเตือนพลเมืองอย่าทำอะไรที่ไม่เหมาะสมกับอะไรที่ไม่เหมาะสมในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ทางสถานทูตสวิสก็เลยต้องออกมาชี้แจง
ใช่ค่ะ
ผ่านเพจ Facebook
ใช่ค่ะ
เออนี่ก็เกิดเคสที่สองอีกแล้วเดี๋ยวรอดูว่าสถานทูตสวิสนะครับจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะจบในส่วนประเด็นที่ภาคใต้นะครับ